เมื่อใดที่คุณมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร ถ้าคุณสามารถเห็นคุณค่าและความหมายของเขาได้ แล้วขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ คุณกำลังสร้างหนทางแห่งความมั่งคั่งให้กับชีวิตของคุณ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ ยิ่งคุณเห็นคุณค่ามากเท่าไหร่ ขอบคุณมากเท่าไหร่ คุณกำลังสร้างสิ่งใหม่ที่ดีงามมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมให้กับชีวิตของคุณ จงขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ แม้สิ่งนั้นอาจจะดูไม่มีค่าสำหรับสายตาของคนบางคน แต่คุณจงรู้ไว้ว่ามันมีค่ามาก กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่กำลังสื่อให้คุณรู้ว่า จงขอบคุณสิ่งเล็กน้อยที่คุณมีอยู่ เพื่อนำพาความมั่งคั่งและหนทางแห่งความสำเร็จ เฉกเช่นคุณนายตื่นสายกอนี้ ถ้าในอดีต ฉันคงจะเด็ดเธอแล้วโยนทิ้งไปแน่นอน เพราะเธอดูเหี่ยวเฉาเสียเหลือเกิน แต่ในวันนี้ฉันรู้แล้วว่า เมื่อเรามองเห็นคุณค่าสิ่งเล็กน้อยที่เรามีอยู่ ฉันก็จะได้คุณนายตื่นสายกอใหม่ เป็นการเก็บที่ละเอียดอ่อน แต่ทำด้วยความรู้สึกและหัวใจของเรา ยิ่งเราเห็นคุณค่ามากเท่าไหร่ สิ่งนั้นจะยิ่งเพิ่มพูน ไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าตอนนี้คุณต้องการอะไรในชีวิต ทรัพย์สินเงินทอง คุณจงเห็นคุณค่าทุกสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัย รถที่คุณขับ ยิ่งคุณเห็นคุณค่าและขอบคุณเขา ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแบบคาดไม่ถึง และสิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการก็จะปรากฏขึ้นเมื่อทุกอย่างถึงเวลา